สนับสนุนโดย เขียวขจีเม็ดฟู เม็ดเดียวใช้ง่าย ละลายทันที
คุณผู้ชมสวัสดีค่ะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเกษตรเขียวขจีนะคะวันนี้ปุ้มมาอยู่ที่โคราชค่ะมาเยี่ยมเยียนนะคะสวนเศรษฐีที่นี่เขาปลูกน้อยนาประมาณยี่สิบกว่าไร่แล้วก็ปลูกอะโวคาโดโอ้ปลูกอีกเยอะแยะมากมายกล้วยอะไรเอ่ยก็จะไปช่วยเขาผสมยาฉีดเนี่ยนะจ๊ะก็ผสมเขียวขจีไว้แล้วพันลิตรเดี๋ยววันนี้จะขับรถพาเขาฉีดนะคะก็แน่นอนใครเปิดเข้ามาเจออย่าเพิ่งรีบเลื่อนผ่านไปไหนนะเพราะว่าวันนี้ปุ้มจะพามารู้จักกับคุณป้ากับคุณลุงนะคะเขาก็เป็นเกษตรกรมาอย่างยาวนานแล้วเนี่ยแหละแล้วเขาก็จะมีเทคนิคพิเศษพิเศษตั้งแต่สมัยกงสมัยก่อนที่เขาทำกันมานะเขาก็จะเอาสาระความรู้ดีๆมาฝากเราด้วยแล้วก็จะมาแอบเอาผลผลิตเขาด้วยแล้วก็จะมาเอากอกงกอกล้วยเอาเมล็ดพันธุ์อะไรต่างๆนานาเอาแอบไปปลูกกันไปพร้อมกันหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปพร้อมกันกับปุ้มค่ะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องแป๊บไปแต๊ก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 ไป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 เอาเปิดกุญแจไงปะโอ้ตายแล้วตายแล้วโอเคไปแหละไปได้แหละ คุณป้าสายบัวคนที่เขาบอกว่าสวยๆที่อยู่แถวโคราชคุณป้าหรอ ตอนนี้หนูอยู่ในพื้นที่จังหวัด
จังหวัดนครศรีธรรมราช
<laughs> นะคะก็
อำเภอปากช่อง
อืม
ตำบลหนองสาหร่าย หมู่สาม
อ๋อนะคะ ตอนนี้หนูอยู่ข้างหลังเนี่ยเป็น
เป็นส่วนเป็นส่วนในหน้า
สวนน้อยนาเอาจริงๆเพิ่งจะเคยเจอต้นน้อยนาเยอะขนาดนี้นะคุณป้าได้นับต้นนะไหมกี่ต้น
ก็สิบไร่ก็พันต้นอ่ะ
โอ้
เพราะแปดคูณแปด
ตรงนี้หนูยืนอยู่ตรงนี้นี่คือสิบไร่เหรอคะ
พื้นที่ยี่สิบไร่
ยี่สิบไร่
มีอะโวคาโด มีกล้วยหอมมีกล้วยไข่
อือหือ อือหือ
มีละมุด มีมะขามเทศ มีมะนาว คือเศรษฐกิจพอเพียงทั้งหมด
โอ้โหจะบอกว่าไม่ใช่มะนาวธรรมดานะที่คุณป้าเขาพูดว่ามีมะนาวมีอะโวคาโดอ่ะไม่ใช่มะนาวธรรมดานะเพราะว่าที่ดิฉันไปเจอมามันเป็นมะนาวมะนาวลูกขนาดนี้ไม่ใช่ส้มโอนะทุกคนแต่ลูกใหญ่มากแล้วก็ในในสวนคุณป้าเขาอ่ะมีอะไรแบบเยอะแยะหลากหลายแบบน่าสนุกมากอ่ะเพราะว่ามีอะไรที่เราไม่เคยเห็น แล้วก็มีละมุด ซึ่งละมุดคุณป้าเขาต้นประมาณเนี้ย ต้นไม่ต่างจากน้อยหน่านะ แต่ว่าคุณป้าบอกว่าเก็บไปเท่าไหร่นะ
ผลผลิตดก
ถูกมาก
พอฉีดเขียวขจีไง
อุ๊ย นานเท่าไหร่อะคะ
ฉีดเขียวขจีคือสิบห้าวันฉีด
โอ
ที่ป้าบัวสั่งมาน่ะมันได้มาสามชุด
้ จ้ะ อ
อืมื
ม
ฉีดอีตอนที่ว่ามันเป็นปุ่มแล้วก็ติดดอก
อ๋อ
แต่ผลไม้คือฉีดเขียวขจีหมดลูกในหน้าทุกปีก็จะไม่ได้รุ่นแรกนะ จะแห้งถ้าแรงๆเงี้ยจะแห้งแล้วร่วงหมด
อ๋อ อืม
แต่ปีนี้ได้เพราะเข้าแล้วเป็นลูกมีลูกให้ให้เราเห็นไง
อ๋อหนูจะบอกว่ามีแต่คนบ่นเกษตรกรที่คุยคุยกันกับหนูก็บอกว่าปีนี้แล้งมากเลยลูก
ใช่ ใช่แรงมาก
แล้งแล้วทำอะไรไม่ค่อยเลยเขาบอกแต่เขาบอกว่าเขาเอาเขียวขจีไปฉีดอ่ะเออมันฟื้นใบมันจากเหลืองๆมันเขียวค่อยๆเขียวต้องถามงี้
ท้ออ่ะ ใช่ ด้วยอ่ะแล้วก็
คุณป้าปลูกน้อยหน่าเยอะขนาดเนี้ย แสดงว่าคุณป้าปลูกมานานแล้วแหละ ไหนบอกกี่ปี
รุ่นที่สามแล้วรุ่นนี้
รุ่นที่สามรุ่นที่สามแล้วก่อนหน้าเนี้ยคุณป้าคือเจ้าต้องถามว่ามีใช้เคมีบ้างปะ
รุ่นที่สาม ใช้
อืมแล้วต้นทุนมันสูงไหมเวลาซื้อแบบพวกเคมีมาใช้อะ
เยอะต้นทุนสูงเยอะ
เออเอาคร่าวๆได้ไหมว่าประมาณ
เอาคร่าวๆง่ายๆเลยทุกปีอะรุ่นแรกน่ะไม่ได้ติดมาสามปีแล้วตั้งแรงๆเนี่ยไม่เห็นลูกอย่างนี้หรอก
อ๋อแต่ก็คือลงทุนซื้อซื้อไปอย่างนั้นอะ
อันนี้ ซื้อไปเลยทุกทุกทีอะซื้อตลอด
จำตัวเลขได้ไหมซื้อประมาณนั้น
โอ้โหเยอะเป็นแสน
ฮะ
เป็นแสน
โหเป็นแสนเลยเหรอ
ใช่เป็นแสน
แล้วนึกไปมายังไงถึงมานึกอยากลองใช้เขียวขจี
ก็วันนั้นไปลองลองกดน่ะไปกดช่องช่องเลขหนึ่ง
อื
เออไปเห็นพิธีกรสองคนไง
ม เราหรือ
พิธีกรเขาคุยเก่งทั้งคู่เลยอ่ะเฮ้ยเราสนใจว่าซื้อสองชุดแถมชุดหนึ่งเออ
หนูหรือเปล่า
ใช่ไม่รู้จำไม่ได้
<laughs>
ก็บอกว่าเออลองสนใจยังบอกว่าก๊อฟ สั่งมาไหมหุ้นกันเราให้ชวนมันนะไอคนเมื่อกี้อ่ะลูกชายอ่ะ
อ๋อ
เออบอกว่าก๊อฟหุ้นกันไหมโอ้แม่ลองสั่งมาเลยเดี๋ยวก๊อฟหุ้น
อ่ะ
แม่งสั่งมาแล้วมันก็ไม่เอาเลยเราก็เอาเลยเอาคนเดียว เดี๋ยวนี้ก็พอซื้อมาใช่ป่ะ
ค่ะ
แล้วก็ให้เป็นกะลอนมาด้วย
อ่า
เออแล้วก็ลองใช้ที่เม็ดฟู
โอ้โอ้
ก็ห้าเม็ดต่อน้ำพันลิตร
เออ
ป้าบัวก็ลองใช้เลยไง
รอ
สิบห้าวันฉีด
แล้ว แล้วป้ามีถังถังใหญ่ใช่ไหม
ทางใหญ่พันลิตร
โอ้ถังพันลิตรป้าลงทีละห้าเลยใช่ไหมห้าเม็ดเลย
ใช่ ใช่ก็ใส่ทีห้าเม็ดเนี่ย
แล้วมันสะดวกสบายไหมไม่ต้องแบกอะเมื่อก่อน
ไม่ไม่ก็ใช้นี่ไงใช้เครื่องพ่นไง
อืมก็คือป้าเอาเม็ดฟูเม็ดแค่เนี้ย
ละลายละลายในในแล้วไม่ละลายในกระแป้งก้อนให้มันละลายก่อนพอลงน้ำมันก็ละลายใช่ป่ะล่ะ
ลงไปเลย อ๋อ อ๋อโอ้โห
เออแล้วป้าบัวก็ ละลายให้มันคนแล้วก็เอาเอาไอ้ที่เป็นกะลอนนะใส่ลงไป
เออนี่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 
ก็ลองเนี่ย
จริงๆอ่ะจะบอกว่าหลายๆคนอ่ะเขาคิดว่าใช้แยกแต่หนูจะบอกว่าใช้อ่ะใช้คู่กันดีมากเลย
ใช้คู่กันเนี่ยก็ลองดูไง
โอ้ดีดีดี
ก็ฉีดหมดเลยเนี่ยอะโวคาโดก็ธรรมดาก็นึกว่าไม่ได้กินแล้วนะ
ใช่ไหมเพราะว่ามันไม่ออกลูกใช่ไหม
ก็คิดว่ามัน ใช่เพราะมันไม่ออกดอก
อืม
เออลองฉีดไป เอาที่ไหนได้มันปุ่มออกดอกเอาพ่อเด็กยังบอกว่าแม่มึงอะโวคาโดติดดอกนะพูดเป็นเล่นไปแล้วก็ว่างี้ก็กล่าวว่าปีนี้ไม่มี
เดี๋ยวหนูถามก่อนอะโวคาโดเนี่ยฉีดไปกี่วันถึงเห็นออกดอกขนาดเนี้ย
ประมาณครึ่งเดือนมั้ง
สิบห้าวัน
ใช่สิบห้าวันแล้วมันจะปุ่ม
ป้าก็ เอาง่ายๆเหมือนป้าก็ฉีดฉีดไปเรื่อยๆฉีดไปเรื่อยๆแล้วก็เอ้ยอ่ะฉีดอะโวคาโดหน่อยอย่างเงี้ยหรอ
อีนู่นก็ปุ่ม ใช่ ก็พอมันเหลือต้องฉีดหมดเนี่ย
อ
พอืมะลุงมะนาวอะไรเนี่ยเขาฉีดหมด
ม เวลาป้าฉีดป้าฉีดไงลงโคนหรือว่าขึ้นข้างบน
ก็ใช้ไอ้สายเนี่ย
ใช้โดรนอ๋อ
ใช้เนี่ย
ใช้สายฉีดเลย
ใช้ก้านฉีดก็พุ่งขึ้นไปได้เนี่ย
โอ้ยแต่มันดกมากเลยนะหนูก็เพิ่งเคยเห็นต้นอะโวคาโดว่ามันสูงขนาดนี้
ใช่ ก็ยังบอกว่าเฮ้ยมันทำไมติดทุกยอดเลยวะ
ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาใช้เขียวขจีอะค่ะไอ้พวกเพลี้ยแป้งพวกเพลี้ยไฟอย่างเงี้ยคุณป้าต้องซื้อยาฆ่าเฉพาะป่ะเอามาฉีดต่างหากป่ะ
อืม ใช่
แล้วก็ต้องลงทุนซื้ออีกอะอีก
ใช่ใช่
ก็คือทั้งค่าปุ๋ยค่ายาค่านั่นค่านี่
ใช่ใช่ใช่
รวมๆแล้วก็เป็นเหยียบแสนนะ
แต่ปีนี้สวยปีนี้ยังไม่ไม่โกนนะว่าบาปยังเอาอยู่
เออแล้วแต่แต่ไม่ได้ฉีดอะไรเลยแล้วอันนี้ฉีดฉีดแค่เขียวขจีเหรอ
เออ ที่เขียวขจีไปสามเที่ยวไงสิบห้าวันฉีดไอ้เขียวขจีอ่ะ
อ๋ออันนี้ฉีดไปสามเที่ยวที่บอกว่าป้าเอาเม็ดฟู่ผสมกับเขียวขจีที่เป็นแกลลอนใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
ผสมคู่กัน
ใช่
เออหนูจะบอกว่าดีมากเลยคุณป้าเพราะว่าหลายๆคนอ่ะเขาไม่รู้ว่าเวลาใช้คู่กันอ่ะมันจะช่วยป้องกันพวกโรคแล้วก็พวกแมลงด้วย
นั่นแหละ
อืมแล้วมันก็จะไปช่วยเสริมความสมบูรณ์แข็งแรง
อืม
มันจะไปเองบางคนก็บอกเอ๊ะทำไมแมลงมันหายไปไม่ได้ฉีดยาอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่ามันมันช่วยมันช่วยให้เดี๋ยวมันจะฟื้น
อืม แต่สวย
แต่หนูสังเกตเห็นเนี่ยมันออกลูกอ่ะแบบออกลูกแล้วอ่ะลูกแบบโมเดลอ่ะลูกเล็กๆน่ารักน่ารักอ่ะ
ยังยังไม่ดินเล่นต้องตื่นเต้นในตอนเป็นอย่างนี้เป็นร้อยๆเข่งอย่างนี้เต็ม
โอ้
แล้วคัดไซส์ใหญ่ๆฉีกมามีแต่เนื้อ
แล้วรู้สึกไงป้าตอนที่สั่งมาใช้อะตอนแรกกะว่าจะหารครึ่งกับลูกชายใช่ไหมลูกชายบอกว่าไม่เป็นไรแม่เอาไปเลยคนเดียว
อ๋อ มึงไม่ใช้ก็เรื่องมึงกูใช้คนเดียว <laughs> พอใช้แล้วมันเออมันดีนี่หว่ามันได้พอได้สิบห้าวันใช่ไหมเพราะว่าป้าบัวสิบห้าวันที่ทีไง
<laughs> เพราะว่าป้ามาสังเกตใช่ไหมพอฉีดปั๊บแล้ว
ใช่ยอดมันเขียว
ประมาณกี่วันสิบห้าวันเหรอเขียวอะ
ไม่ถึงหรอกประมาณเจ็ดวันก็ดูก็รู้แล้วเออพอเจ็ดวันก็จะรู้ปัจจุบันเนี้ยยอดมันก็สวยอะ
เหรอ หนูถามก่อนว่า พอตัดสินใจนานไหมดูนานไหมกว่าจะตัดสินใจแล้วเอ้ลองสั่ง
ไม่ดูแป๊บเดียวเองพอพอสนใจพิธีกรพูดก็เลยสั่งเลยแล้ว
แล้วพวกเพลี้ยไฟอะไรแดงมันหายไปเลยไหม
ก็แต่ก็ไม่หนักเหมือนทุกปี
ลด คงมันลดลง
แต่ก็ถ้าเปิดใจใช้ก็น่าจะดีถ้าเปิดใจใช้เขียวขจีนะแต่เราก็พูดได้แค่นี้เนี่ยไม่เชื่อก็ต้องลองอะไรกันอย่างนี้ไง
อืม ตอนนี้นี่น้อยหน่าอยู่ในช่วงของการตัดแต่งกิ่งใช่ไหมคะ
ใช่กำลังช่วงติดลูก
อ๋อ แล้วช่วงอันนี้คือช่วงติดลูก
ใช่
แล้วช่วงไหนอีกประมาณกี่เดือนจะได้เก็บผลผลิตได้
เข้าพรรษา
เข้าพรรษาเดือนไหนนะ
สี่เดือนอะเนี่ยนับไปเลยสี่เดือน
อีกสี่เดือน อ๋ออีกสี่เดือนก็จะเก็บเกี่ยวได้ก็จะเก็บลูกเก็บอะไรได้ต้องมานั่งคัดกันด้วยว่า
ใช่ อืม
เบอร์นี้ไซส์ไหนอะไรยังไงได้ราคาดีไหมป้า
ไซส์อ่ะมีใหญ่มีกลางมีเล็ก ราคาดี
จริงเหรอโลเท่าไหร่
สี่สิบถึงห้าสิบบาท
แต่ก็แสดงว่าป้าปีนี้ป้าต้องรวยเพิ่มอีกแล้วนะเนี่ยเพราะว่าป้าไม่ต้องลงทุนเป็นแสนใช่
ป้าใช้เขียวขจี ทุนเงินไปเยอะ
ทุนเงินไปเยอะจากลงทุนหลักแสนตอนนี้เหลือหลักอะไร
ก็ยังไม่ได้ใช้เท่าไหร่นะว่าบาป
ว่าบาปหลักพันเนาะ
อืมอืมยังอืม
อย่าไปบอกใครเนาะเดี๋ยวเราได้รวยคนเดียวของเราเอออย่าไปบอก
ไม่อยากแนะนำทุกคนเนี่ยให้ใช้เขียวขจี
อ่ะแนะนำหน่อยหนูเปิดทางเลยจะเป็นคนโคราชหรือจะเป็นคนที่อื่นที่ปลูกอะไรอยู่ป้าแนะนำเลยอืม
ก็บอกว่าถ้าเปิดใจใช้เขียวขจีอ่ะ ฝนจะแรงยังไงอ่ะเปอร์เซ็นต์ติดก็แทบจะร่วมร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
อืม
ดอกก็สวยด้วยดอกไม่ไม่เพี้ยไฟไม่กวน เพี้ยแมลงก็ไม่รบกวนค่ะ จากเคยหนักก็ผ่อนเป็นเบาอ่ะ
อืม
เยอะ ทุกปีฉันไม่เคยเห็นลูกหรอกรุ่นแรกเนี่ยไม่ได้เลย ลงทุนแทบตาย
โอ้โห
ปีนี้ใช้เขียวขจีสามรุ่นเอง
อือหือ
เห็นลูกเห็นเนี่ยใบเบยอ่ะไม่มีปัญหาสวย
อืมต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ผลผลิตแทบไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้เลยรุ่นแรก
จำได้ไหมรุ่นแรกเก็บได้เท่าไหร่
แทบไม่ได้มากกว่ามันจะไปได้รุ่นสอง
โอ้คือได้น้อยมาก
เพราะว่าแต่ปีนี้ภูมิใจเลยเห็นลูก
มันโผล่โผล่เห็นลำไรแล้ว
เพราะบ้านเห็นเลยนี่ไงแค่มองเนี่ยเราก็เห็นแล้วไง
เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูนะทุกคนมันจะติดอยู่ตามยอดเลยอ่ะ
ใช่ ใช่ทุกปีไม่มี
ลูกอ่ะ ทุกปีคุณป้าเขาบอกว่าไม่มี
รุ่นแรกไม่ได้เลยไม่ได้มาสองปีแล้วอ่ะมันแรงยิ่งแรงอย่างนี้ยิ่งไม่ได้เลย
โอ้ เหมือนรดน้ำใส่ปุ๋ยไปงั้นๆอ่ะเสียไปฟรีๆเลย
ปุ๋ยน้ำไม่ร้ายเพราะธรรมชาติ
อ๋อนี่ปีนี้นี่ปีนี้ไม่ต้องลงทุนเป็นแสนละ
ขนาดฝนไม่โดนเลยนะ
โอ้โหไม่โดนเลย
ปีนี้ฝนไม่โดนเลยยังมีลูกให้เห็นนะอ่ะ
เออแต่ติดลูกให้เห็นนะเอาสิเออโอเคอยู่นะเขียวขจีนี่แน่นอนจริงเนาะ
ค่ะ ใช่
โอ้นะ
สวยด้วย
อ่ะปีนี้คุณป้าลดต้นทุนไปแน่นอน
จ้ะ
เพราะว่าจากที่เคยลงทุนเป็นแสนๆเนาะเพราะว่าโอ้โหพื้นที่ที่คุณป้าปลูกน้อยหนาก็เป็นสิบสิบไร่ปีนี้ลดต้นทุนด้วยผลผลิตเผลอๆได้เยอะขึ้นด้วยได้เยอะขึ้นมากกว่าเดิมเป็นหลายหลายเท่าเลยอะค่ะ
ใช่ น่าจะ
อืมไปคุณป้าหนูเห็นละน้อยหนาด้านหลังของเราเยอะแยะมากแล้วก็มีลูกน้อยๆขึ้นเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวมันจะต้องโตแล้วก็ต้องได้ดกเยอะแน่ๆเลยนะคะแต่ว่าหนูแอบเห็นสวนมะพร้าวอีกอะพาหนูไปดูมะพร้าวมันเป็นมะพร้าวอะไรคุณป้า
มีทั้งมะพร้าวแกงมะพร้าวน้ำหอม
อุ้ยหนูอยากดู
ดกมาก
หนูอยากดูมะพร้าวน้ำหอมพาหนูไปดูหน่อย
เจ้าก็ถามว่าทำอะไรแค่พ่นเขียวขจีแค่นั้นเอง
เฮ้ย ไปพาหนูไปดูมะพร้าวหน่อย เคยสงสัยไหมคะว่าเขียวขจีเม็ดฟูเม็ดเล็กๆแบบนี้แต่ทำไมเกษตรกรไทยถึงมั่นใจใช้กันมานานกว่าสิบปีวันนี้ปุ้มจะมาเฉลยให้ฟังกันค่ะ หนึ่ง เขียวขจีเม็ดฟูใช้เทคโนโลยีการผลิตขั้นท็อปทำให้เกิดฟองฟู ช่วยให้สารอาหารแตกตัวเป็นอนุภาคเล็กทำให้ผสมกับน้ำและสารอื่นๆได้ดีไม่ตกตะกอนใช้แล้วเห็นผลไวเหมือนติดจรวดแน่นอนค่ะ สอง เขียวขจีเม็ดฟูรวบรวมอาหารที่พืชต้องการอย่างครบถ้วน เห็นเม็ดเล็กๆแบบนี้ประสิทธิภาพสุดยอดมากแค่ผสมน้ำฉีดพ่นเป็นละอองฝอยๆก็ช่วยให้พืชใบเขียวโตไวสมบูรณ์แข็งแรงติดดอกออกผลดีลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตและยังปลอดสารเคมีอีกด้วย สาม เขียวขจีเม็ดฟูขนาดเล็กพกพาง่ายสะดวกมาก แค่ใส่กระเป๋าก็เข้าสวนไปนาได้เลย ไม่ต้องทนแบกปุ๋ยแบกยาหนักๆให้ปวดหลังอีกต่อไปโอ้ย และที่สำคัญหนึ่งเม็ดผสมน้ำได้มากถึงสองร้อยลิตรฉีดพ่นได้ สี่ถึงหก ไร่คุ้มค่ามากประหยัดสุดๆ
ใช้เขียวขจีเม็ดฟูแล้วแมลงไม่ค่อยรบกวนเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ใช้เขียวขจีดีที่สุดใบเขียว
ใบเขียว
เจ็ดวันโอ้สุดยอด
ฉีดแล้วสบายใจ
ฉีดแล้วเช้ามาใบตั้งปึ๊กทีแรกนะใบจะเหลืองหมดป่าเลยนะให้ร้อยคะแนน
ก็ฝากให้ทุกคนใช้กันนะจ๊ะให้ผลดีอ่ะ
โปรโมชั่นชุดทดลองเขียวทนโตไวไร้โรคแมลงซื้อหนึ่งฟรีหนึ่งเขียวขจีเม็ดฟูหนึ่งซองแถมฟรีชนิดน้ำหนึ่งแกลลอนทันทีปกติราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทวันนี้ลดเหลือเพียง หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้น โปรโมชั่นสุดคุ้มซื้อสองฟรีสามเขียวขจีเม็ดฟูสองซองแถมฟรีเขียวขจีเม็ดฟูหนึ่งซองและเขียวขจีชนิดน้ำอีกสองแกลลอนปกติราคา เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทแต่คุณสั่งซื้อวันนี้จ่ายเพียง สองพันแปดร้อย บาทเท่านั้น สอบถามโทร ศูนย์ แปด สอง หก หก สอง หก สี่ หก ห้า หรือ ไลน์ แอดเกษตรกรีน โปรโมชั่นนี้เฉพาะ ยี่สิบ สายแรกต่อวันเท่านั้นรีบสั่งเลยก่อนของจะหมดอดปังนะจ๊ะ
สนับสนุนโดยเขียวขจีดินน้ำ น้ำเขียว ฉีดเขียว
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สวนมะพร้าวของคุณป้ากันแล้วค่ะเมื่อสักครู่นี้คุณป้าพามาดูสวนมะพร้าวอันนี้เราอยู่ใต้ต้นมะพร้าวอันนี้เรียกมะพร้าวอะไรคะคุณป้า
มะพร้าวแกงอันนี้
มะพร้าวแกงมะพร้าวที่เอาไปทำกะทิ
เออมะพร้าวไปทำกะทิ
แต่ปกติหนูจะเห็นต้นมันสูงๆไม่ใช่หรอ
มันแล้วแต่พันหนักพันเบาไหม
อ๋อแต่อันนี้ทำไมลูกมันเยอะขนาดนี้ทลายหนึ่งมันต้องกี่ลูกเนี่ย
ถ้าไม่โดนกระรอกเจาะมันก็เป็นสิบนะทลายหนึ่งอะใหญ่ใหญ่มากลูกใหญ่
นี่นี่แค่เพิ่งเกิดนี่กี่ทลายแล้วนะหนึ่งสองสามสี่โหห้า
นี่เพิ่งจะเพิ่งจะติดปีแรกนะเนี่ยเพิ่งจะติดทลายแรก
อันนี้ป้าก็ฉีดเขียวขจีเหมือนกันเหรอ
ฉีดหมดในไร่เนี่ยใช้เขียวขจีทั้งหมดฉีด ไม่ว่ากล้วยไม่ว่าอะไรใช้เขียวขจีหมดคือน้ำมันเหลือในถังพันลิตรก็ฉีดหมดเลยโดยมากก็จะพ่นทีสองทีแค่นั้นเนี่ยมะพร้าวอ่ะ ถ้ามันเหลือ
นี่งามทั้งสวนเลยนะฉีดขึ้นยอดมะพร้าวก็กระจายยันกล้วยยัน
ไปหมด
ไปหมดเลย
คุมได้หมด
โอ้
กล้วยหอมกล้วยไข่กล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้าก็เครือใหญ่
โอ้อันนี้กล้วยนี่มีทุกไอ้นี่เลยนะทั้งกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมกล้วยไข่มีครบเลยนะในสวนเดียว
เศรษฐกิจพอเพียง
อืม อันเนี้ยมะพร้าวเนี่ยคุณป้า ลูกหนึ่งเขารับซื้อเป็นทลายเป็นลูกหรือเป็นยังไง
เป็นลูกเนี่ยก็มีเท่าไหร่ก็ซื้อหมดลูก
คือเขาจะเป็นแบบพ่อค้าเข้ามาถึงสวนมาซื้อเลยเหรอ
พ่อค้าเข้ามา
แบบเหมาสวนเราเลย
มาตัดเลยมาตัดเองอะไรเอง
กี่เดือนเก็บได้ทีหนึ่งคะ
ถ้ามะพร้าวน้ำหอมก็สิบห้าวันมั้งเห็นมันนัดมาตัด
รอมะพร้าวน้ำหอมสิบห้าวันเก็บได้ทีมะพร้าวน้ำหอมก็ใช้เขียวขจีเหมือนกันเหรอคะ
พ่นหมดทั้งแปลงเนี่ยของในไร่เนี่ย
แล้วเราสังเกตไหมพอใช้เขียวขจีกับการฉีดมะพร้าวน้ำหอมไปมีอะไรเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
ก็มันดกออกดอกมันดก
โอ้มันออกดอกแล้วมันก็แบบเก็บได้สิบห้าวันเก็บได้สิบห้าวันเก็บได้เลยแล้วเยอะขึ้นไหมคะป้า
ก็เยอะนะจนเพื่อนๆบอกว่าโอ้โหกูก็ฉีดยาจะตายห่า เขาบอกแต่เราก็ไม่ได้บอกมันไงเดี๋ยวเขาไม่เชื่อเราใช่ป่ะล่ะเออแล้วก็หัวเราะอย่างเดียว
อ๋อก็คือเราก็เราก็ฉีดตามปกติของเรานั่นแหละ
เราก็ฉีดปกติเราอ่ะสิบห้าวันฉีดอ่ะ
จากปกติเนี่ยอ่ะสมมุติว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่ไม่ได้ใช้เนี่ยเราได้กี่โลจำได้ไหม
ไม่ค่อยได้สอยหรอก
อ๋อไม่ค่อยได้สอยเลยแต่พอใช้เขียวขจีไปฉีดมะพร้าวน้ำหอมสิบห้าวันนี่เก็บได้กี่โลคะล่าสุด
กี่ร้อยต้องถามเป็นกี่ร้อยมะพร้าวเนี่ย
กี่ร้อยโลเลยเหรอ
ร้อยลูก
กี่ร้อยลูก
อืมเป็นร้อยลูก
ได้เป็นร้อยลูกเลยจากตอนแรกที่บ้าบอกไม่ได้เลย
ตัดทีสามร้อยลูกอ่ะ
โห ต้องตัดกี่คนน่ะ
ก็เขาคนงานมาตัดสี่คนห้าคนคนงานมันมา
เขาเอาคนงานทั้งขึ้นรถมาลุมเลย
คนงานเขามาตัดเอง
แล้วก็ขายเป็นลูกใช่ไหมคะลูกกี่บาท
ก็สิบบาท
มะพร้าวน้ำหอมนะ
ใช่มะพร้าวน้ำหอมก็สิบบาท
สิบบาทคูณสามร้อยลูก สามพันเหรอ
ก็สามพันก็ได้ทีสามพันสองพันอะไรแล้วแต่
รายได้ดีนะวันละสามพันสองพันเนี่ย
มันไม่ได้ทุกวันเลยสิมันครึ่งเดือนได้ที
แต่ว่า โอ้ในสวนคุณป้าเก็บของได้ทุกวันเก็บไปทั้งวัน
ใช่ได้ทุกวัน
โอ้เก็บไปทั้งวันแล้วมะพร้าวอันเนี้ยคะมะพร้าวมะพร้าวทำกับข้าว
อันนี้ก็มะพร้าวดาวข้าวก็เขาก็จองเลยไง
อ๋อเขาจะจองไว้เลย
จองไว้เลย
อันนี้จะแพงกว่าไหมคะ
ก็เท่ากันเนี่ยก็ขายเท่ากันหมด
อืม แต่อันนี้ก็ปลูกเยอะใช่ไหม
เยอะก็เป็นร้อยๆเหมือนกันทั้งนั้นมะพร้าวน้ำหอมไหมเนี่ยมันมันมะพร้าวมันตกสี่ร้อยสี่ฝาร้อยฝาต้นมั้งเนี่ย เยอะเยอะไม่เคยซื้อกินอ่ะ
เอางี้หนูอยากให้คุณป้าเราตอนแรกเริ่มต้นเลยในการที่จะมาเป็นเกษตรเนี่ยเริ่มต้นยังไงมันยากไหมคะคุณป้าเมื่อก่อนมันไม่ได้มีตัวช่วยอย่างเงี้ย
สมัยก่อนมันไม่ได้ยากอย่างสมัยนี้สมัยก่อนพอแตกยอดมาก็ติดลูกแล้วในหน้ามันมันไม่ได้ หายเงียบเหมือนสมัยนี้ สมัยนี้ถ้าไม่เจอยาดีนะก็ไม่ ไม่ work
ป้าว่ามันเป็นเพราะอะไร
อากาศมันร้อน
ใช่ไหม
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว
อากาศมันไม่เหมือนสมัยก่อน
ไม่เหมือนสมัยก่อน
เมื่อก่อนนี้หน้าหนาวอุ้ยช่วงนี้ยังหนาวอยู่เลยเนาะเมื่อก่อนเนาะเย็นเย็นอากาศดีเดี๋ยวนี้ร้อนหนักมากเลย
ร้อนร้อนมากมากมาก
แล้วเชื้อโรคอะไรมันก็เยอะเนาะ
ใช่ร้อนมาก
คุณป้าต้องถามก่อนว่าตอนที่คุณป้าดูคุณป้าได้สังเกตไหมจุดที่บอกว่าเอ้ยไม่มีเคมี รู้สึกไหมว่าเอ้ยเออ
ก็
เราทำเอง
ไม่รู้ก็พอพิธีกรพูดอย่างนั้นก็เลยสนใจสั่งเลยไม่ได้อะไรเลยพอสั่งพอยามาก็บอกว่าเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวเขียวขจีมาส่งพวกนี้อะไรเงี้ย พอนัดวันนั้นมาส่งวันนี้มาส่งก็บอกว่าลุงอย่าเพิ่งฉีดเดี๋ยวรอเขียวขจีเลย
โอ
อืม้ก็บอกลุงยังไม่ต้องฉีด
ย นี่นะมีใจที่แน่วแน่นะ
ใช่ก็จะลองไง
ใช่จริงๆเนี่ยถ้าเราตั้งมั่นไว้แล้วเราจะใช้คือจะใช้
อืม
แล้วก็ใช้อย่างเดียวนะมันจะบอกว่าหลายๆคนเขาก็อยากลองป้าเนี่ยแต่บางทีเอ๊ยยังไงดีไม่เปิดใจบางคนก็คือเหมือนเขาเจ็บมาเยอะแหละหนูเข้าใจเนาะเกษตรกรเวลาเขาไปลองผิดลองถูกมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเออมันมันจะดีไหมว่าจะกล้าลองอีกไหมมันจะเสียอีกครั้งบางคนไม่ไม่มีต้นทุนบ้าบางบางคนเนี่ยเล่าให้ฟังบอกโอ้ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมานะลงทุนนะเนาะทั้งปุ๋ยทั้งยาฆ่าแมลงนู่นนี่นั่นเยอะ
ไม่เปิดใจไง ใช่ อืม อืม
ถามหน่อยเพราะ
สมัยก่อนนะขึ้นบ้านคนน่ะเขาก็หาว่าเราไปกู้เงินเขาแล้วนะอย่างป้าบัวเนี่ย
อืม ใช่ ขึ้นบันไดเนาะชั้นสองเนาะ
ใช่มาเอาเงินกูแล้วเนี่ย
อืมแล้วป้าไปทำอะไร
น้ำตาร่วงเลยนะเจ้าของบอกว่า มึงจะให้กูเมื่อไหร่ไม่เอาด้วยกลับบ้านเลย
เนาะ
จริงตอนนั้นส่ง
มันรู้สึกจุกอยู่ในอกเนาะ
ส่งลูกเรียนน่ะ ส่งลูกเรียนไง
อืม
ชักหน้าไม่ถึงหลังอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ก็ทำไร่มานะนี่ไร่รุ่นแรกเลยนะอยู่ในหน้าอยู่ได้สิบแปดปี
โอ้
รุ่นแรกเลยนะที่มาอยู่เนี่ยใหม่ๆ
โอ้
แล้วก็มาสิบสามปี
อืม
แล้วเนี่ยรุ่นที่สาม
โอ
เนี่ย้ที่ป้าบัวทำเนี่ย
เออแต่ปลูกน้อยหน่าเนี่ยส่วนมากก็จะมีปัญหาพวกเพลี้ยไฟ
เพี้ยไฟกับเพี้ยแป้ง
พวก เพลี้ยแป้งเนี่ยเนาะหลักๆอะเนาะ
ถ้าเอาอยู่ก็คืออยู่
อืม
ถ้าไม่อยู่ก็หมด
นี่ถ้าไม่แล้งขนาดนี้เนี่ยโหเนาะถ้าเป็นเมื่อก่อนอย่างที่ป้าว่าแหละเมื่อก่อนมันง่ายกว่านี้
โอ้โหทุกปี ดูไม่ได้แล้วนะว่าบ้าทุกปียอดหยิกแล้ว
โอ้
ปีนี้บุญยอดสวย
ยอดหยิกใบเหลือง
ใช่ใช่ปีนี้สวยสวยยอมรับเลยปีนี้สวยยังก็ยังผ่อนหนักเป็นเบาอ่ะ
<laughs> อืม อืมอืมอืม
ถึงว่านั่นได้ก็ สวย
ตั้งแต่เดือนหนึ่งที่คุณป้าใช้เขียวขจีมาเนี่ยใช้มาสามครั้งแล้ว
ใช่
รู้สึกผิดหวังปะ
ไม่ผิดหวังเราก็ว่าเดี๋ยวจะสั่งใหม่อีกชุดหนึ่งไงก็ว่าจะเออก็ว่าจะสั่งไงก็ว่าแล้วก็พอสั่งชุดนี้เสร็จก็หยุดก่อนเพราะว่ามันเป็นไอ้นี่แล้วใช่ไหมเราก็ใช้
<laughs> ติดใจนะ อืม
ให้รอทวาย
อืม
เราจะไปเก็งทวายอีกทีหนึ่ง
อืมค่อยฉีดอีกรอบหนึ่ง
ใช่เพราะว่าเดือนเจ็ดก็ตัดต่อไงแต่งทวายื
อ ม ก็ ถือว่าคุณป้ากล้าตัดสินใจแล้วก็ดูแล้วก็แบบปุ๊บเอาเลย
ใช่
แล้วคิดว่าคุ้มค่าไหมคะ
คุ้มนะมันถูก
อืม ชอบมากเชื่อไหมว่าตั้งแต่ไปเจอมันเนี่ยบางคน มันแพง
ไม่ไม่แพงเลยอย่างเราอะ
คืออย่างเงี้ย เออคุณป้าเขาเขามีเกษตรกรอะเนาะเขาจะมีหลายรูปแบบเขาจะว่าเออปกติจ่ายเป็นพันอะมันต้องได้ปุ๋ยลูกขนาดนี้แล้วไง เออ
เขียวขจีไม่แพงนะสำหรับป้านะ
เม็ดแค่นี้ไม่แพงเนาะ
ไม่แพงเพราะว่ามันใช้ได้พันลิตร
เขียวจีเม็ดฟูไม่แค่นั้น เออเนี่ย มองต่างต้องมองต่างเพราะบางคนแบบโอ้ย
ถ้าเราบอกป้าบัวว่ามันไม่แพงเขียวขจีอ่ะ
ใช่ไหมแล้วไม่ต้องไปแบกไปหามด้วยปกตินะถ้าเราซื้อปุ๋ยเนาะ
ใช่ ก็แค่ซองเดียวละลายน้ำ
อืม
เทกะลอนจบ
คุณป้าละลายเองหรือคุณลุงละลาย
ทำเองหมด
เอาจริงๆถามจริงว่าคุณป้าคิดไหมไอ้เม็ดเล็กๆแค่เนี้ยไอ้ที่เขาบอกว่าอัดแน่นสามอาหารเสริมเนี่ยเชื่อไหม
เชื่อ
เชื่อ
ว่าดีอ่ะ
เออเห็นไหมเพราะว่าเราเห็นผลเนาะ
อืม ใช่เพราะเราเห็นไงก็บอกว่าไม่หนักใจเพราะทุกปียอดหยิกงอหมดแล้วทุกปีอ่ะมีปัญหามาสองปีแล้ว
อืม แต่หนูก็เห็นนะว่าบรรยากาศแถวเนี้ยมันแล้งมันแห้งแล้งจริงแต่พอมาเดินไปในสวนคุณป้าเฮ้ยมันเขียวอ่ะมันสบายตามากเลยอ่ะ
แรงมาก ไม่ ทุกปีเอาง่ายๆไม่เห็นลูก
โอ
ป้าบัวไม่เห็นรุ่นแรกรุ่นแรกมาสองปีแล้วนะเพราะมันแรง
้ โอ
ร่วงหมด้
โอ้แต่มันแล้งจัดจริงช่วงหลังๆเนี่ย
แรงปีนี้แรงมากตั้งแต่เดือนธันวายังไม่มีฝนมาสักเม็ด
อืม โอ้ย ตกทีนึงก็ตกมาแป๊บนึงแล้วก็หายไป
มันก็ให้ดินละอุร้อน
อืมขึ้นมาอีก
ใช่
อืม
ร้อน
แต่ดีนะก่อนหน้านี้คุณป้าไม่ได้เคยใช้เคมีเลยใช่ไหม อื
ไม่ใช้
มดีดีดี
เนี่ยดูหญ้ามันยังไม่เกิดเลย
แต่ดินดีนะดินที่นี่ดี
ใช่ดิน
ดินแบบดินดำดินดีดินไม่น่าแน่นเกินไปไม่แบบเออเนี่ยต้นกงต้นกล้วยอุดมสมบูรณ์งามเชียว
ดินดำ ใช่
นี่ถ้าช่วงแบบฝนตกนี่คุณน่าจะเขียวชอุ่มทั้งสวนเลย
น่าจะใช่ใช่เพราะมันเป็นดินอุ้มน้ำที่นี่ให้น้ำก็ไม่ได้
อืม อืม อืมโอ้ยเขียวคุ้มเลยคุณป้าอยากฝากบอกอะไรคนที่เขาอาจจะปลูกน้อยหน่าเหมือนคุณป้าหรือ คนในโคราชหรือคนน่ะทั่วประเทศที่เขาเป็นเกษตรกรอ่ะ
ก็ ให้ลองเปิดใช้เขียวขจีดู นะ ว่าดีแล้วก็ไม่แพง
ไม่แพงอย่างที่คิด
ไม่แพงอย่างที่คิด
แล้วไงอีกป้า บอกได้เลยพูดได้เลยแบบป้าเป็นตัวแทนหมู่บ้านเลย
ก็บอกว่าให้เกษตรกรเปิดใจใช้เขียวขจีอ่ะดีแน่นอน ทั้งเม็ดฟูทั้งกะลอนอ่ะ ของเขาไม่แพง ได้ผลผลิตดี
อืมได้ผลผลิตดีเพราะว่าคู่นี้เลยนะเนี่ย
ใช่คู่นี้เลยอ่ะแล้วก็เพี้ยเนี่ยคู่นี้เนี่ยแล้วว่าเพี้ยก็จากหนักก็จะผ่อนเป็นเบาอ่ะ
ใช่ไหมใช่อันนี้ไหม พวกเพี้ยไฟเพี้ยแป้ง
ใช่เพี้ยแป้งพอหนักเป็นเบาอ่ะดีอ่ะแต่ไม่รู้อ่ะก็ลองให้เกษตรกรเปิดใจใช้ดูเพราะมันไม่แพงมากมาย
เนาะ วันนี้ต้องขอบพระคุณคุณป้ามากๆเลยนะที่มาให้ มาให้ข้อมูลที่บางบางอย่างนะเป็นเคล็ดลับที่คุณป้ามีมาตั้งแต่สมัยแบบ รุ่นคุณปู่คุณย่าสอนกันมาแนะนำกันมาแล้วก็มาปรับประยุกต์ใช้กับเกษตรกรยุคใหม่แบบแบบนี้นะคะต้องบอกว่าในยุคปัจจุบันอย่างที่คุณป้าบอกแหละว่าเกษตรกรการที่จะเป็นเกษตรในยุคสมัยเนี้ยมันยากกว่าการเป็น ยากกว่าการเป็นเกษตรกรในยุคเก่า เพราะว่าด้วยอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะคะแต่คุณป้าก็ยังเลือกใช้เขียวขจีของเราเป็นตัวช่วยนะคะณปัจจุบันนี้วันนี้ปุ้มมีนี่เลยค่ะเป็นเซ็ตขวัญใจคุณป้าละกันเพราะคุณป้าบอกว่าคุณป้าใช้เป็นเซ็ตคู่นี้เลยค่ะก็คือเขียวขจีเม็ดฟูนะคะแล้วก็เขียวขจีชนิดน้ำอีกหนึ่งแกลลอนมอบให้กับคุณป้าไปเลยเอาไว้ใช้กับสวนมะพร้าวแล้วก็สวนน้อยหน่าคุณป้านะคะขอบคุณมากๆค่ะคุณป้าโอ้ยอันนี้จะเอาไปใช้กับอะไรก่อนนะเนี่ย
ใช่ นี่น่ะ
เอาไปใช้กันน้อยหน่ากันเลยเนาะเดี๋ยวอีกสี่เดือนหนูจะมาหาคุณป้าใหม่นะ
โอเค
เดี๋ยวนับก่อนนะโอเคอีกสี่เดือนหนูจะมา มาช่วยคุณป้าคัดน้อยหนาแล้วกันเนาะ เดี๋ยวอย่างงี้คุณป้าหนูอยากไปดูอะโวคาโดคุณป้าพาหนูไปดูอะโวคาโดได้ไหม
ได้
เออไปไปดูอะโวคาโดกัน <laughs> พาหนูไปหน่อย
ใช้เขียวขจีเม็ดฟู ดีเยี่ยมค่ะ